สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตุ่มนะคะเข้าไปโรงงานนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ถามว่าทำไมอายุ 35 ปีนะคะ ผิวยังดีนะคะ ผิวไม่มีริ้วรอยเลย ไม่มีฝ้ากระเลยนะคะ ใช้ตัวไหนนะคะ แล้วก็หลายคนไม่เชื่อว่าตุ่มใช้ครีมตัวเองนะคะ ซึ่งเพื่อนๆนะไปที่บ้านตุ่มจะเห็นกล่องเปล่าขวดกับขวดเปล่ากับปุกเปล่าเยอะมากๆเลยนะทุกคนตุ่มก็เลยบอกเพื่อนว่าตุ่มน่ะใช้ครีมตัวเองจริง ๆ ขายเองผลิตเองใช้เองจริง ๆนะคะ ทุกตัวก็คือตุ่มต้องผ่านการทดสอบด้วยตัวเอง ถ้าไม่ดีจริงจะบอกว่าพรทิน่าอยู่ไม่ถึง 14 ปีขนาดนี้ค่ะ ที่สำคัญตุ่มใช้สบู่ตัวนี้นะคะ ในการล้างหน้าตัวนี้นะคะ เป็นต้นตำรับของใบบัวบกจริงๆ ขายดีมากว่า 14 ปีค่ะทุกคนย้ำว่า 14 ปีก็คือคุณภาพมากๆ ตัวนี้คือรีวิวเยอะมากๆค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็นะคะจะใช้ 3 ตัวนี้ค่ะทุกคนในตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนแล้วก็อีกตัวค่ะจะเป็นตัววายแยมนะคะ แต่ว่าตุ่มน่ะหมดนะคะทุกคนกำลังสั่งโรงงานอยู่นะคะ ตัวนี้จะเป็นเซรั่มใบบัวบกนะคะ ตัวปางแก้แพ้แสบแดงคันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นว่านรางจืดช่วยถอนสารพิษกระชับรูขุมขนนะคะ ตัวนี้จะช่วยตัวนี้เป็นโสมหน้าใสนะคะ เป็น night cream ช่วยในเรื่องหน้าขาวใสสิวฝ้ากระได้ดีมากค่ะทุกคนบอกเลยว่า 3 ตัวนี้ก็คือจึ้งมากๆแม่ที่สำคัญนะคะ เราแถมกันแดดหน้าเนียนหน้าฉ่ำให้ด้วยค่ะทุกคนค่ะเพียงซื้อโสมไข่มุกนะคะตัวนี้เลยเป็น 1 แถม 1 เพียง 290 บาทค่ะทุกคน ตัวนี้ก็ 290 นะคะ ตัวนี้นะคะ 150 บาททุกคนค่ะทั้งเซตนะคะ 750 บาทส่งฟรีค่ะ น้องใช้ดีมากๆนะคะพรทิน่ามีโรงงานผลิตเองนะคะสารสกัดเรานำเข้าเองทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็ใช้ดีขายดีมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะฝากด้วยนะคะของพรทิน่าลูกค้าติดกันหนักมากๆ แล้วก็กลับมาซื้อซ้ำกันเยอะมากๆค่ะ